ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน คนเราก็ต้องการมีความสุข สุขของคนคนอย่างพวกเราเนี่ย มันก็มีหลายวิธี แต่อยากจะแนะนำสักสามเรื่องคือ สร้างสม ไม่อมทุกข์ สุขเพราะคิดดี สามเรื่องสร้างสม ไม่อมทุกข์ สุขเพราะคิดดี หนึ่งสร้างสม อยากจะมีความสุขก็ วิชาการ ทำงาน บริหารทรัพย์สิน อยู่กินกับคู่ครอง ไม่หมองใจกัน ไม่หุนหันพลันแล่น อย่างนี้เป็นสุข สร้างสมวิชาการเยอะๆ เรียนเยอะๆ อ่านหนังสือเยอะๆ ฟังเยอะๆ ดูเยอะๆ อะไรที่เป็นประโยชน์ เฉพาะหน้าศึกษาหาความรู้ซะก่อน และก็ถ้ามีเวลาก็ศึกษาเล่าเรียน หาความรู้ อ่านหนังสือ ฟังดูโลกใบนี้มันเป็นโลกที่แคบแล้ว เมื่อโลกมันแคบ ความรู้ทุกคนจะต้องแข่งขันกัน ใครมีความรู้ที่หลากหลาย เอาความรู้มาผสมกัน มันอาจจะเป็นนวัตกรรมใหม่ก็ได้ นี่ สร้างสมวิชาการ ทำงาน ต้องมีความขยันขันแข็งในการทำงาน และขันแข็งแข่งเขาไม่เฉาเจ้าจุก ขันขำเป็นสุขสนุกสนาน ขันอาสานายไม่ย้ายหย่อนยาน ขันติชื่นบานต้านแดดฝนลม การทำงานจึงจะ มีประโยชน์ ในห้าขัน คือทำงานบริหารทรัพย์สินเมื่อได้มาแล้ว ต้องแบ่งปันทรัพย์สินในการกินการใช้การเก็บ เพื่อเป็นทุนรอนสองประการหนึ่งเพื่อการลงทุน กับเพื่อสถานการณ์เกิดขึ้น เช่นสุขภาพ สุขภาพอุบัติเหตุ หรือความตาย และบริหารทรัพย์สิน อยู่กินกับคู่ครอง แต่งงานแล้วก็อยู่กินกับคู่ครองให้มีความสุข ไม่หมองใจ ไม่หมองใจกัน คบกับใครก็ให้อภัยกัน อะไรเป็นเรื่องความไม่ดีของคนอื่น เป็นความบกพร่องความด้อยอย่าแย่กัน และอย่าเอาแต่อารมณ์ตัว ไม่หุนหันพลันแล่น อย่าฟึดฟัด อย่าอารมณ์สูง อย่าคิดว่าตนเองใหญ่ ตนเองสำคัญ จึงหุนหันพลันแล่น คนเราถ้าสร้างสมวิชาการทำงานบริหารทรัพย์สิน อยู่กินกับคู่ครอง ไม่หมองใจกัน ไม่หุนหันพลันแล่น ก็รับรองว่าเป็นความสุขของคนคนอย่างพวกเรา